เคยถามกับตนเองไหมครับว่า คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นหรือไม่
ณจุดหนึ่งเรามีรุ่นพี่คนหนึ่งถามเรามาว่าเออ สำหรับถ้าเราอายุสี่สิบแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อ คิดสักพักหนึ่งเราก็ตอบไปว่าเราอยากช่วยคนอื่น และสุดท้ายเขาถามคำหนึ่งว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนี้อยู่ช่วยคนอื่นไม่ได้ล่ะ
ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาอะไรหรือปัญหาใครอะครับแค่มันหนึ่งมันเป็นหนึ่งในปัญหาสังคมที่มันอยู่ในสังคมอะไรเงี้ยเราก็อยากเราก็มองแค่ตัวเองว่าเราสามารถช่วยอะไรได้บ้างแค่นั้นเองครับ
แต่ละปีมันมีชุดที่เราไม่ใส่แล้วเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ ล้านตันทั่วโลกค่ะ แล้วก็สิบมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นำกลับมารีไซเคิลนำกลับมาใช้ อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราถูกฝังกลบดิน
เราไม่ได้ เน้น branding แค่ในตัวเสื้อผ้าเป็นหลักอะค่ะ คือจริงๆ core ของมันคือเรา กำลังช่วยเหลือสังคมอยู่ เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือสตรีที่ถูกทำร้ายในสังคม
ตั้งแต่วันแรกเนี่ยออกมาเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างที่เราทำเนี่ยจะตอบโจทย์สามอันนี้หมดหนึ่งช่วยผู้หญิงสองช่วยสิ่งแวดล้อม สามคือทำให้มันไปได้ไกล
แต่เรากำลังเสนอผู้หญิงที่สนใจแฟชั่น และเรากำลังส่งต่อความดีช่วยเหลือสังคม
Do good together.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 
ร่วมปลูกความดีเพื่อให้คนดีได้ก้าวต่อไป